พื้นที่ที่เป็นแบบคราบฝุ่นค่อนข้างเยอะหรือว่าคราบสกปรกภายในห้องน้ำการลอกสติกเกอร์ค่อนข้างทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยของคราบสติกเกอร์ไว้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนพื้นในห้องน้ำก็มีการขัดค่อนข้างสะอาด ดีมากเลยค่ะ พวกคราบที่เป็นสกปรกก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือหมดไปในพริบตาค่ะ แล้วก็การบริการของพนักงานการ service ในงานด้านต่างๆ ก็คือเป็น เหมือนกับว่าอัธยาศัยดีพูดคุยง่ายค่ะ สามารถเข้ากับ เอ่อพนักงานเข้ากับตัวเราได้ค่ะ
워질 때 분홍빛이 나 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
เรื่องความสะอาดต้องนครคลีนนิ่งเวลค่ะ
What's my name? What's my name? 머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인 Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh.